สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่จันนะครับบ้านคำว่าทองหมู่เก้านะครับอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมมื้อนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาฝากแล้วนะครับเป็นโคมแม่ลูกนะครับที่ว่าพัฒนามาให้แล้วนะครับซื้อสองได้สามประกันทองนะครับเป็นลูกสาวเบิ้มและกับประกันทองของบิ๊กเบิร์ดนะครับกับมีควายเผือกสาวสองตัวนะครับที่มาเปิดในมื้อนี้นะครับผมเบิ่งให้จบนะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนแน่นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีงานมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
จ้า
เนี่ยผมมีโคมแม่ลูกนะครับแล้วก็ ควายเผือกสาว
สาว
เอาคม
สาวสองโตจ้ะ
เอาโคมแม่ลูกก่อนนะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่าโคมแม่ลูกก่อนนะครับจูงมาพี่หน่อยครับผม จูงมาอีกหน่อยอ่าแม่ลูกนี่เป็นลูกสาวป่ะครับนี่
จ้า เป็นลูกสาว
ลูกสาว
ลูกแรกจ้ะ
ลูกแรกเลยป่ะครับ
จ้า ลูกแรกคนอันนี้ลูกที่สองในท้องจ้ะ
แม่พันธุ์นี่มีซื้อป่ะครับนี่
แม่ดวงจ้ะ
แม่ดวง กับน้อง
น้องเดือนจ้ะ
กับน้องเดือน นะครับแม่ดวงนี่เป็นสายเลยครับ
เป็นสายอุทัยจ้ะ
สายอุทัยนะผมน้องเดือนเป็นลูกแรกนะครับเนาะเป็นลูกสาวของ
ค่ะ พ่อเบิ้มจ้ะ
เบิ่มพันล้าน
ค่ะ
แม่แม่ดวงในสูง
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกค่ะ
ร้อยสาม
รับประกันไว้ร้อยสามสิบเลยค่ะ
ประกันความสูงไว้ที่ร้อยสามสิบเจ็ดนะพี่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยผมร้อยสามสิบเจ็ดบวกนะครับประกันความสูงไว้ที่ร้อยสามสิบเจ็ดสำหรับแม่ดวงเฮานะครับเป็นลูกแรกทรงลูกแรกออกมาเป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้าน
ค่ะ
นะครับในท้องก็คือผสมไว้แล้ว
บิ๊กเบิร์ดจ้ะท้อง
บิ๊กเบิร์ดนะครับผมอันนี้คือ
รับประกันท้องเลยค่ะ
ใบเบิ่มนี่คือใบเกิดของน้องเดือน
ค่ะ
นะครับผมจักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนกว่าจ้ะหกเดือนแล้วล่ะหกเดือน
จะเข้าหกเดือนแล้วเนาะสำหรับน้องน้องเดือนเฮานะครับ
จ้ะ
ท้องไอ้ลูกสาวเบิ่มนะครับหกเดือนแล้วก็ท้องบิ๊กเบิร์ดนี่ผสมไว้ จักเดือนแล้วครับนี่
สามเดือนกว่าจ้ะ
สามเดือนนะครับผมตรวจท้องเรียบร้อยนะพี่เนาะ
เรียบร้อยค่ะ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับมีใบมีหลอดนะครับผม นี่ครับผสมวันที่อ่าสิบเดือนสี่เดือนนี้ ก็สิเขา สิเขาอ่าสิเขาสามเดือนสี่เดือนเนาะ
จ้ะสองเดือนจ้ะ
ประมาณนี้ จะเขาสี่เดือนประมาณนี้นะครับผมตรวจท้องร้อยเท่ากับว่าโคมนี่ ซื้อสองได้สามนะครับผมเอามาเบิ้ง
มาแม่มาแม่
เบิ้งแม่นก้อนนะครับค่อยสิไปหาไปเบิ้งลูกนะครับเบิ้งแม่ดวง นะครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนี่เบิ้งนาเขา นี่ครับหน้าเขาเปิดนะครับ อัตลักษณ์ไม่เห็น นะครับผม เบิ้งตีนใหญ่เลยครับนี่ ตีนใหญ่ นะครับ ผมเล็บ งามดี นะครับโครงสร้างใหญ่ดีนะครับ ผม นี่ครับโครงสร้างใหญ่ลำตัวยาวนะครับ อาจงไปทางพุ่นครับเดี๋ยวผมสีให้เบิ้ง รอบๆกันนะครับผม อ่ะเบิ้งทางท้ายนะครับ ผมไม่ตำหนินะพี่เนาะ
บ่จ้ารับประกันตำหนิ
ประกันตำหนิไว้พร้อมนะครับกกหางพุ่มหางนะครับ ผมนมเนี่ยครับสีเต่าลูกสาวออกนมไปครับนี่
ยังกินอยู่จ้ะ
ยังกินอยู่เนาะ
ค่ะ
นะครับสำหรับ
แต่ว่าแม่เพิ่นก็ห่างๆแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นยัง
อืมแต่ก็แต่ก็ร้อยกินอยู่
ดูดแม่เพิ่น จ้า
<laughs> ก็ร้อยกินอยู่นะครับผมเอามาเบิ้งลูกสาวเบิ้มกัน นี่ครับผมลูกสาวเบิ้มไว้หกเดือนนะครับเนี่ย นี่ครับอัตลักษณ์ทรงลูกมาชัดเจนนะครับผมได้พอ
เงา
นะครับผมอัตลักษณ์ออกมาชัดเจนเลยเดี๋ยวจุงมากไหมครับจุงให้ผมใช้พี่น้องเบิ้งลูกสาวกัน นี่ครับผมเบิ้งขวัญคู่นานะครับ ใต้ตานะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอชัดเจนเด่นชัดเจนนะครับผมไอ้แม่นี่อัตลักษณ์บ่เด่นปานใดเนาะแต่ว่าทรงลูกมานี่
งามจ้ะ
นี่ครับทรงลูกมาชัดเจนเลยครับพันธุกรรมนะครับผมของ นะครับการพัฒนาสายพันธุ์กันนี่ครับผมอัตลักษณ์ออกมาเด่นชัดเจนขวัญคู่นาสวยหัวโหนกหมอทอง นะครับเบิ้งแข้งเล็บสวยงาม นี่ครับขวนเกี้ยวนะครับสองขวนนี่ครับ สวยงามนะครับผมสำหรับลูกสาวนะครับทรงลูกมาเก่ง นะครับผมเบิ้งกกหางใหญ่นะครับผมพุ่มหางยาวนะครับ นม สีเต่าขวัญเกี้ยวทั้งสองฝั่งนะครับนี่ เอาย่างไปลูกพุ่น
จ้ะ
<laughs> หูนะครับเนาะ
งูค่ะ
นี่ครับหูนะครับผม นี่ครับผมขวัญนี่ตกตรงนี้เลยครับสามสี่ขวัญนะครับผมเกี่ยวสวยงามสำหรับขวัญนะครับนี่ สวยงามนะครับสำหรับน้อง
หนา
เดือนเฮานะครับ แล้วก็ในท้องไปรุ่นของบิ๊กเบิร์ดได้เลยประกันท้องไปอีก นะครับผมนี่เบิ้งแม่นะครับผม แม่ตาตาบรินไปเนาะตาแต้มบรินบันไดแต่ว่าส่งลูกมานี่
จ้ะจ้ะ แจ่มจ้ะแจ่ม
สวยเลยนะครับเบิ้งอ่องคอนี่สวย อาจจะสวยเลยนะครับสำหรับโคมนี่นะครับ แม่ดวงกับน้องเดือนนะครับ ลูกสาวเบิ่มแล้วก็ในท้องบิ๊กเบิร์ดประกันไว้ ซื้อสองได้สามสิบเปิดเท่าไหร่พี่
เปิดหนึ่งแสนสามหมื่นหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับเนาะ
ค่ะ
ซื้อสองได้สามนะครับผม นะครับ
ขอโทษด้วยจ้ะ เอฟ ซี ผู้ใดที่โทรมาบ่ทันน่ะ
<laughs> เราให้เรียกประท่านเลยเว้ย
<laughs> บ่ทันเลย
เราเราให้เรียก เอฟ ซี บอกว่าประท่านเนาะ
จ้ะ
เอามาเหนียวงามมาฝากนะครับผมเป็นพัฒนาให้แล้วนะครับว่าจะเป็นลูกสาวเบิ้ม ในท้องก็คือบิ๊กเบิร์ดนะครับประกันไว้ท้อง อ่าประกันท้องพร้อมนะครับซื้อสองได้สามนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเนาะ
เครื่องทุกตัวเลยค่ะ
นะครับผมสวยๆนะครับสำหรับคุ้มนี่นะครับผม เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะพี่
ศูนย์หกสาม
ครับผม
เจ็ดแปดศูนย์สองเก้าสี่เจ็ดค่ะ
ครับ ของพี่จันนะครับ บ้านข้ามาทองนะครับ เปิดโคมให้ลูกไว้นะครับ สายพันธุ์หน้านะครับผม ลูกสาวเบิ่มพันล้านในท้องบิ๊กเบิร์ดนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดแต่ว่าทรงลูกเก่ง นะครับผมสำหรับแม่ดวงเฮานะครับเอาสวยๆเลยสำหรับคมนี่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับผม เอาเดี๋ยวเขาสิไปเบิ้งนะครับควายเผือกสาวอันต่อนะครับสำหรับ อ่ายังเหลืออีกเผือกสาวสองตัวสิเปิดได้มื้อนี้นะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นควายเผือกสาวนะครับที่ว่าพร้อมผสมนะครับผมมีซื้อบ่เนี่ยพี่
นี่จ้ะ น้องสีนวลจ้ะ
น้อง น้องสีนวลนะครับผมสีนวลเนี่ยเป็น เชื้อสายบ้างไหนครับเนี่ย
เพิ่นบอกว่ามาจากไอ้ลูกกลมไหมจ้ะเพิ่นก็บ่ได้บอกเสื้อสายมาเพิ่นว่าลูกกลมจ้ะ
เป็น ออกมาจาก เป็นว่าลูกกลมนะครับเนาะนะครับอายุหลายปีเลยครับนี่
ค่ะ สองปีสิบเดือนจ้ะฟันคู่แรกขึ้นมาให้ในสุดจ้ะ
สองปีสิบเดือนนะครับผมความสูง
ร้อยสามสิบสองบวกค่ะ
ร้อยสามสิบสองบวกนะครับกะพร้อมผสมแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็คือ
ขึ้นขึ้นเที่ยนึงแล้วจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้ผสมให้เพิ่น
ขึ้น ขึ้นเทียนนึงแล้วให้พี่น้องไปเลือกพ่อเซล
ค่ะ
เนี่ยผมเอามาเบิ้งนะครับเบิ้งโครงสร้างกันนะครับเบิ้งหน้าเขา นะครับผม เบิ้งขวนนะครับใต้ตามี
จ้ะ
ขวนคูนะครับเนาะขวนใต้ตา
จ้ะ
นะครับผมสวยงามนะครับ ไอ้กระโหลกใหญ่
ค่ะ
นะครับผม เบิ้งผิวพรรณนี่เป็น ผิวสีชมพูนะครับเนาะเป็นฝ่ายเลยครับเนาะ
ค่ะ
เปลือกฝ่ายสวยงาม นะครับผมลำตัวยาวนะครับสำหรับ ไอ้แม่น้องสีนวลนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาแข้งขาใหญ่นะครับอกเผาเด่นนะครับตีนใหญ่ นะครับผมสวยงามนะครับผมโครงสร้างใหญ่ นะครับเอามาเบิ้งแผ่นหลังกันเนี่ยแผ่นหลังใหญ่เลย
เงาเลยจ้ะ
ท้าย
เงา
ท้ายใหญ่ นะครับมาเบิ้งขวนกันขวนฝั่งนี้มีนี่ครับ
นี่จ้ะหนึ่งเกี่ยวมานี่จ้ะ
หนึ่ง เกี่ยวมานี่สองนะครับผม นี่ครับผมเนื้อหนังเต็ม นะครับเนื้อหนังเต็มเลย นะครับสำหรับน้องสีนวลนะครับผม ควายเผือกนะครับผู้ใดว่ามองหาควายเผือกนะครับอยากไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับ
งามเลยจ้ะ
พร้อมที่จะไปผสมแล้ว นะครับสำหรับน้องสีนวลเฮานะครับผมไอ้สิเปิดราคาอะไรครับนี่
แปดหมื่นถ้วนค่ะ
แปดหมื่นทวนกะต่อรองราคาได้ครับเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้ นะผมประกันตำนี้ไว้เนาะพี่เนาะ
ตรงนี้ทุกอย่างจ้ะ
ประกันตำนี้ไว้สำหรับควายนะครับผมของพี่เพิ่น นะครับเอานี่ครับสวยๆเลยนะครับสำหรับน้องสีนวลนะครับ พร้อมผสมแล้วนะครับผู้ใดว่ามองหาควายเผือกสาวไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับแปดหมื่นทวนกะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้ เนี่ยผมเอาเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์
ครับ ครับ
สองเก้าสี่เจ็ดค่ะ
ของพี่จันนะครับผมวันนี้เอาเผือกควายเผือกสาวมาฝากนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ว่ามองหาโยกะฝ่าวโทรมานะครับพูดคุยต่อรองราคากันนะครับเอาเดี๋ยวยังเหลืออีกเผือกสาวกัน
ค่ะมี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 บอกเพื่อนนะจ๊ะมีตำนี้แค่สำนีแล้วจ้ะ
สาวหน่อย อ๋อนี่คือมีมี
ต้นโตบ่มีแล้วจ้ะ
คือตัวนี่ฝ่ายเผือกฝ่ายเนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่ไอ้เม็ดเม็ดทั่วอยู่ตรงดังนี้
มีตั้งแต่นี้จ้ะตรงนี้ จ้ะหน่อยเดียวนอกนั้นบ่มีจ้ะ
นะครับผม ก็คือ
น้ำดากน้ำหยังบ่มีจ้ะโค
ลำตัวนี่
สวยจ้ะ
สวยงามเผือกฝ่าย
บ่มีเลยจ้ะสวย
อันนี้ครับเป็นลำตัวเป็นฝ่ายนะครับแต่ว่ามี
มีมีกายอยู่
เม็ดถั่วอยู่
จ้ะแค่นี้จ้ะ
ตรง จมูก
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ครับผมสวยๆนะครับผมผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกัน นะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งเผือกสาวน้อยกันต่อนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันนะครับเป็นเผือกสาวนะครับควายเผือกสาวน้อยนะครับผมที่ว่าสวยๆเลยนะครับผมไม่ซื้อป่ะครับเนี่ยพี่
น้องเชอรี่จ้ะ
น้องเชอรี่น้องเชอรี่นี่เป็นเชื้อสายมากเลยครับนี่
ไอแม่เป็น ลูกลูกของปานสุรินทร์จ้ะพ่อเป็นทางไอ ลูกแก้วฟ้าจ้ะ
ก็คือแม่เขาเป็นแม่ดำ
ค่ะแม่เป็นแม่ดำ
อืมแต่ว่าพอมาเป็นสายเป็นก็คือหลานผลของหลานเจียฟ้าเนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับผมก็เลยออกมาเป็นน้องเชอรี่
ค่ะ
เนี่ยครับอายุหลายปีแล้วครับนี่
สิบเจ็ดเดือนจ้ะปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนนะครับสูงหลายปีแล้วครับผม
สูงร้อยสามสิบจ้ะ
ร้อยสามสิบแล้ว
ค่ะ
นะครับผมเอามาเบิ้งนะครับผมสวยๆเลยนะครับอัตลักษณ์นะครับเบิ้งเขาแก้วสวยงามนะครับนี่เขาแก้วสวยนะครับผม
งามเลยจ้ะ
นะครับเป็นเผือกฝ่ายนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับสวยงามเบิ้งขวัญเบิ้งขวัญก้อนนะครับขวัญใต้ตามี
ในตามีจ้ะ
นะครับผมมีครับเขาแก้วสวยงามนะครับนี่ เบิ้งอกบักพร้าวเด่น นะครับเล็บเท้าแก้วเขาแก้วนะครับผม ขวัญแก้วดี นะครับเบิ้งนี่หนึ่งสองสามนะครับตกตัวนี้สามขวัญเลย นะครับสวยงามนะครับสำหรับน้องเชอรี่เฮาเบิ้งท้าย นะครับท้ายสูง นะครับท้ายใหญ่ นะครับผมสวยงามนะครับท้ายกกหางพุ่มหางกัน นะเอาเบิ้งขวัญฟังนี่นะครับเกี่ยวขึ้นกันนะครับตกนี่ครับบนบนสวงเลย นะครับสม น้องเชอรี่นี่ปีห้าเดือนนะครับพอได้ว่ามองหาควายเผือกสาวนะครับนี่เป็นเอาไปเลี้ยงนะครับผมสวยๆเลยนะครับนี่ สิเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นสองพันค่ะ
เจ็ดหมื่นสอง
ค่ะ
พันนะครับกะต่อรองราคาได้ครับเนาะ
ได้ค่ะได้
ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี่นะครับผู้ใดที่ว่ามองหาควายเผือกนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับน้องเชอรี่นะครับเพิ่งปีห้าเดือนนะครับแต่ว่าโครงสร้างนี่ได้อยู่นะครับพี่น้อง
ได้ค่ะ
พัฒนาต่อยอดกันได้สำหรับ นะครับไม่ว่าจะเป็นเขาแก้วนะครับเขางามนะครับเขาสวยเลยเขาเปิดดี นะครับเป็นเขาแก้วสวยนะครับผมหนาสวย
คนมีซ้ำนี่ละจ้ะนี่ซ้ำนี่ละซ้ำอยู่ดังนี่ละ
อืม
น้อย
อธิบายกะนะบ่ครับ
บ่มียังเลยจ้ะ
บ่มีกะเนาะเป็นเผือกฝ่ายสวย
บ่มีกะ จ้ะสวยเลยจ้ะ
นะครับเอาสวยๆเลยนะครับสำหรับน้องเชอรี่เฮานะครับเบิ้งท่ายืนท่าอย่างกับสง่า
เบิ่งเขาเบิ่ง
นะครับผมมื้อนี้มีอยู่สามชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ลูกนะครับสายพันธุ์หน้านะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบ่พี่
จ้ะ
ซื้อสองได้สามนะครับประกันทองบิ๊กเบิร์ดกับลูกสาวเบิ่มพันล้านแล้วก็ควายเผือกพร้อมผสมนะครับผมแปดหมื่นแล้วปิดท้ายด้วย น้องเชอรี่นะครับเผือกสาวสวยๆนะครับผม นะครับ ไอ้เจ็ดหมื่นสองพัน
ค่ะสูงร้อยสามสิบค่ะ
นะครับต่อ สูงร้อยสามสิบนะครับต่อได้ทุกตัวนะพี่เนาะ
ได้ค่ะได้
มาเบิงฝ้าวมาเบิงกันนะครับเพราะว่าอ่า
จ้ะ
เปิดย่ำใดกะบ้านโดนพี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี กะอ่าคอยติดตามนะครับควายของคอกพี่จัน นะครับผมมีงานเพิ่นกลับมาฝากเรื่อยๆนะครับผมติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ นะครับผมอาสารักที่นี่คนหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับผมขันมีควายงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ